สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้มาต่อกับกิจกรรมสีสัน ใช่สีสันไหม สีสันวิจิตรแห่งสวนสีม่วง เปิดอ่านซะเลย เรามาในส่วนของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เกี่ยวกับเทศกาลอิโรโดริในบันทึกงานเทศกาลที่สี่ค่ะ อ่า อ่า ชื่อว่าเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมอะไรล่ะ เพื่อนทางจดหมายชื่นชมนวนิยายและนายพลผู้โชคดี นายพลผู้โชคดีน่าจะเกี่ยวกับโกโล ตัว quest วิ วิ ของขวัญสุดอลังการ น่ารักเชียว แต่กาน้ำชายังไม่
You know,
เปิด
according to the arrival schedule,
ว่าแต่ถ้าดู ตามข้อมูล
there should be one last ship arriving in Ritou today.
ตารางเวลา เทียบท่ารู้สึกวันนี้จะมีเรือลำสุดท้ายมาถึงที่ริโตนะ
The Irodori Festival is coming to an end.
แต่เทศกาล Irodori มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
Who would be showing up now?
คือจะจบแล้วยังมีแขกที่ไหนมา อีกหรอ
Oh, it's almost time. Let's go to the harbor and take a look.
ใกล้เวลาแล้วพวกเราไปรอที่ท่าเรือกันเถอะ
Crowdsourcing competition is now underway.
อ๋อ เออ วันนี้มันวันสุดท้ายแล้วถ้านับตาม quest จริงๆ คือ ก็คือ albedo เขาวาดภาพที่ห้าเสร็จแล้ว แล้วก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า อุ๊ย cutscene พอดี อ้าว ยังไปไม่ถึงท่าเรือเลย
Traveler Paimon,
นักเดินทางไปมอน
nice to see you again.
ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
Wow!
ทุกคนจะทักเราแบบนี้หมด
It's Kokomi and Goro!
มันโคโกมิกับโกโร่นี่
So the Divine Priestess and the General of Watatsumi Island have come to take part in the Irodori Festival!
นะ คิดไม่ถึงเลยนะ ว่าผู้นำริ โกะคนปัจจุบันกับนายพลเอกแห่งเกาะวาตาซึมิจะมาร่วมงานเทศกาลด้วย
Yes, but we are not here representing Watatsumi Island's administration.
ใช่แต่พวกเราไม่ได้ มาในฐานะผู้ดูแลเกาะวาตาซึมินะ
We were invited as individuals.
คือได้รับเชิญมาเป็นการส่วนตัว individual
Things are quiet in Watatsumi Island at the moment,
ช่วงนี้ งานที่เกาะวาตาซึ มิไม่ค่อยเยอะ
and I wanted to buy some books.
ฉันก็อยากจะ ซื้อหนังสือ
So I decided to make the trip here.
สักหน่อย เลยมาเที่ยวนะ อ๋อเธอเป็นแฟนนิยายนี่เนาะ
Goro was not greatly interested in the Irodori Festival,
โกโร่ไม่ค่อยสนใจในเทศกาลเท่าไหร่ หรอก
but he said if I was going to Rito, he would join me.
แต่ ว่าเขา ได้ยินว่าฉันจะมาที่ริโตก็เลยตามมาด้วย
Her Excellency is traveling outside of Watatsumi Island and also meeting a pen pal today.
ก็ท่าน ซันโกะโนมิยะจะออกจากเกาะ
As her general, it is my duty to ensure her safety at every turn.
วันนี้ แถมจะไปพบเพื่อนทางจดหมายด้วย ฉันในฐานะนายพลก็ต้องตามมาดูแลความปลอดภัยของเธออยู่แล้วเข้มเชียวนะโกโร่
Pen pal?
เพื่อนทางกฎหมายเพื่อนทาง
Yes,
จดหมาย
we started corresponding just recently.
เฮ้ย เพื่อนทางกฎหมายอะไรนะ ใช่ เราเพิ่งรู้จักและเริ่มติดต่อกันไม่นานมานี้ ใครเป็นเพื่อนทางจดหมายของโคโคมิเหรอ
My pen pal and I share very similar tastes in light novels,
เพื่อนทางจดหมายมีความสนใจในไลท์โนเวลที่คล้ายกันมาก
and we always have a lot of interesting thoughts to share.
เรามักจะคุยกันถึงแนวคิดที่น่าสนใจมากมาย
Of course, there are also times when we fiercely disagree.
แน่นอนว่า เราก็มีบางช่วงที่มีปัญหาและความเห็นไม่ตรงกัน
Since we were both coming to the Irodori Festival this time, we decided to take the opportunity to hold a book review session
ใครเป็นเพื่อน ของเธอเนี่ยเนื่องจากครั้งนี้พวกเราต่างจะ มาร่วมงานเทศกาล ก็เลยถือ โอกาสนี้
and discuss our views on various novels in more depth.
จัดงานชื่นชมนวนิยายเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความเห็นของกันและกัน
Sounds pretty professional.
ที่มีเกี่ยวกับนวนิยาย
Hey, since you both like novels, why don't you try writing one together?
ฟังดูเป็นมืออาชีพเลย แฮะ จริงสิ ในเมื่อพวกเธอสองคนชอบ
Who knows, maybe you'll shake things up on the Inazuman literary scene!
นิยายงั้น เราออกผลงานด้วยกันดีไหมล่ะ ไม่แน่บางทีอาจจะเปลี่ยนวงการวรรณกรรมของอินาซึมะก็ได้นะ ไพมอน เสนออะไรอันนี้ค่ะ
<laughs> That's a very interesting Idea.
อืม เป็นน้ำเลยเป็นความคิดที่น่าสนใจนะ
It's almost time. Goro and I must go to meet my pen pal at the agreed-upon location.
ใกล้ ถึงเวลาที่นัดแล้ว นักเดินทางเดี๋ยวฉันกับโกโร่จะไปพบเขาที่สถานที่นัดพบ
Kokomi, Paimon's super curious about this pen pal of yours.
โก โคมิที่จริงฉันอยากรู้เรื่องเพื่อนทาง
Can Paimon come with you?
จดหมายนิดหน่อยน่ะ
Don't worry, Paimon will just watch from a distance and won't interrupt anything.
ขอตามไป ด้วยได้ไหมไม่ต้องกังวลนะฉันจะ มองอยู่ไกลๆ ไม่เข้าไปรบกวนเธอ ไปม่อนทำไมขี้สงสัย
Hmm, let me think.
อืม ขอคิดก่อนนะ
Yes, I think it should be fine for you two to come with me.
ได้สิ ก็น่าจะโอเคที่เธอสอง
All right,
คนไปด้วยมันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก
let's go together.
งั้นไปกันเถอะ ตาของโคโคมิเขาแบบ ดูแปลกๆ ดูน่ากลัวนิดนึงนะ อาจจะดูน่ารักแบบภาพโดยรวมแต่ เรา
Welcome to the magnificent Irodori Festival.
ไม่รู้สิ ยังไงไม่รู้ นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะเนาะ นี่ไง นี่ไง คือภาพอ่ะ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว เอาไม่ใช่ นั่นมันภาพของซูมิโซเมะ นี่ไงภาพมันเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่ quest ให้เราไปตรงไหนนะ ลืมกดนำทาง อ๋อ ทางนั้นไง นี่ใครอ่ะ
Cooking.
เยเกอร์ ไม่ชินรสชาติเลย
What was the story again?
แล้ว เอ็น พี ซี ตรงนั้นก็หายไป
This is the meeting spot.
ตรงนี้แหละสถานที่นัดพบของเรา
Huh, there's no one else around.
รอบๆยังไม่มี คนเลย
It looks like we're early.
ดูเหมือนเราจะมาเร็วกันไปหน่อยนะ
My, my. Who have we here?
ฮะยาเอะเหรอ แหมแหมไหนดูซิว่าใครมา <laughs> แล้วโกโร่เป็นไงเนี่ย
Miko?
<laughs> หน้าโกโร่วิ่งไปแล้ว มิโกะเหรอ
Oh no, Paimon hadn't counted on running into Miko!
แย่ แล้วไม่ คิดเลยว่าจะเจอมิโกะที่นี่
She and Kokomi are on different sides, and they also believe in different gods!
นอกจากมิโกะกับโคโคมิ จะอยู่ คนละฝั่งกัน แล้ว เรายังคือพวกเขายังเชื่อในเทพเจ้าที่แตกต่างกัน ไม่ใช่วาตาซึมิเขาเชื่อในเทพอีกองค์หนึ่งนะนะ ที่ไม่ใช่
Oh, are they gonna end up having a fight?
เทพสายฟ้า ระหว่างพวกเขาสองคนคงไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรอกมั้ง
Lady Guuji of the Grand Narukami Shrine.
โกโลวิ่งไปแล้ว
No wonder.
วางท่าสูงส่งสมกับเป็นท่านกุจิแห่งศาลเจ้านา
I was just wondering where that air of superiority was coming from.
รุคามิเชียวนะ ฮะ <laughs> ทำไมมันแปลเท่านี้
If it isn't the leader of Watatsumi Island,
นี่ก็สมกับเป็นผู้นำแห่งเกาะวาตาซึ มิ
who looks as soft as a jellyfish, but whose words sting like one too.
เช่นกัน ถึง จะดูนุ่ม นวลเหมือนแมงกะพรุน แต่วาจาช่างคมคายเต็มไปด้วยพิษสง เนี่ยมันเว่นเว้อเหลือเกินนะ
Uh-oh!
แล้วพวกเธอก็ชอบอ่านนิยายเหมือนกัน ไปม่อน ไม่เป็นไรนะ
Hello. Nice to meet you, fried tofu with all the frills.
ยินดีที่ได้พบนะคุณเต้าหู้ทอดปรุงรส <laughs> นามปากกา
Oh, the pleasure is all mine, soul of the deep.
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคุณปลาห้วงทะเลลึก โอ้โห โอเค แล้วสองคนคือหัวเราะกันแบบ
Hey,
นี่เขาคงถูกใจกันเออมั้ง
going on here?
แบบโอเคลงล็อก
Miko is Kokomi's pen pal?
เคมีเท่ากัน ที่แท้เพื่อนทางจดหมายของโคโคมิคือมิโกะเหรอ
No, it can't be. Look at them.
ไม่สิ ดูจากท่าทางของพวก
Clearly they already knew each other.
เขาสองคนเหมือนจะรู้ตัวตน ของกันและกันอยู่แล้วก็แสดงว่า
Does that mean...
ที่บอกว่าพบปะเพื่อนทางจดหมายก็แค่เพื่อตบตาผู้คนน่ะสิ
Whatever are you talking about?
เธอพูด อะไรของเธอเนี่ยไม่เห็นจะรู้
I don't understand.
เรื่องเลย
I'm simply here for the book review session with Miss Soul of the Deep.
ฉันแค่ จัดงานชื่นชมนวนิยายกับคุณปลาห้วงทะเลลึกก็เท่านั้น
Let's go. The venue for this meeting is in the Kanjo Commission headquarters up there.
ไปกัน เถอะ สถานที่ชื่นชมอยู่ในสำนักคัน โจที่นั่นมี
The view is excellent, making it a perfect place to drink tea and discuss creative ideas.
ทิวทัศน์สวยงามมาก เหมาะแก่การจิบชาและสนทนาความคิดสร้างสรรค์กัน
Who holds a book review in the Kanjo Commission? You seriously expect anyone to believe that?
งาน ชื่นชมนวนิยายแบบไหน กันที่จะจัดในสำนักคันโจ ใครเชื่อก็บ้า แล้ว
You're not here to talk about shaking up the Inazuman literary scene.
ที่พวกเธอมาคุยกันครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อ เปลี่ยนแปลงวงการ
You're here to talk about shaking up things in Inazuma as a whole!
วรรณกรรมของอินาซึมะ แต่เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทั้งหมดของอินาซึมะต่างหาก
Watatsumi Island will soon hold formal talks with the Shogunate
เร็วๆนี้ทางเกาะวาตาซึมิจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการ
on Inazuma's future development.
กับโชกุเนต เกี่ยวกับการพัฒนาอินาซึมะ
It's essential to have an informal meeting like this one before the formal talks begin.
ในอนาคต ซึ่งก่อนการ เจรจานั้นก็จำเป็นต้องมีการประชุมที่ไม่เป็นทางการเสียก่อน โอเค
Right, especially with someone outside of the shogunate like myself,
งานนี้แบบ ผลประโยชน์กันเต็มไปหมดเลยอะนะ
who is in a good position to test out where each party draws the lines.
ใช่โดยเฉพาะ อย่างยิ่งเมื่อมีคนนอกโชกุเนตอย่างฉันออกนอกหน้าแบบนี้ ก็จะช่วยให้ผู้คนเข้าใจผลลัพธ์ของกันและกันมากขึ้น เออ ได้ ได้
But this is just our first meeting.
เพียงแต่ว่านี่ เป็นการพบกันครั้ง
It's a little too early to announce it to the general public.
แรกของเรา จึงเร็วเกินไปที่จะประกาศให้ประชาชนทั่วไปทราบ
Huh. Okay then.
อืม โอเค ได้
By the way, where is your general?
ว่าแต่
Didn't you say he would be joining you?
ทำไม ฉันถึงไม่เห็นพลเอกของเธอเลยล่ะ เธอบอกว่าเขาจะมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
That's right. Where did Goro go?
เออ จริงด้วย โกโร่หายไปไหนละ <laughs> วิ่งเลยหลบไปแล้วเมื่อกี้นี้
Goro went to buy some books for me.
โก โร่ไป ซื้อหนังสือให้ฉันน่ะ
He won't be attending the book review.
งานชื่นชมนวนิยายในครั้งนี้เขาคงไม่ได้มาร่วมด้วย
Oh, what a pity.
แหม
I was rather looking forward to seeing his fluffy ears again.
น่า เสียดายจริง เชียว ฉันนึกว่าจะได้เห็นหูนุ่มฟูของเขาอีกสักครั้ง <laughs> เธอไม่มีหูเหรอยาย
Traveler, uh,
นักเดินทาง
I'd like to talk to you for a moment.
ขอคุยนิดนึงสิ ทำไมล่ะ น่าจะเกี่ยวกับโกโร่ ชัวร์
Hmm. I have been getting the sense that
ฉัน รู้สึกว่า
Goro does not like having to deal with Guuji Yae.
โก โร่ไม่ชอบ กุจิยาเอะเท่าไหร่อ่ะ
So I was initially reluctant to bring him to Ritou with me this time.
รับไม่ ถนัดรับมือ เพราะงั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ตอนแรกฉันไม่อยากให้เขามาที่ริโตด้วย
I noticed he instinctively hid as soon as he saw her just now.
เมื่อกี้ตอนเห็น ท่านยาเอะเขาก็หลบไปตามสัญชาตญาณโดยทันที
However, Goro has a strong sense Of responsibility
แต่ โกโล มีความรับผิด
and will feel ashamed when he next sees me.
ชอบสูง มาก หลังจากนี้เขาคงละอายใจจนไม่กล้าสู้หน้าฉันแน่ๆดังนั้น
So, I would like to give him the task of buying some books for me
ฉันเลย จะมอบหมายงานซื้อหนังสือให้
to make things easier for him.
กับเขา เผื่อว่าเขาจะรู้สึกดี ขึ้นมาบ้าง
But Goro rarely buys anything.
แต่โกโร่ไม่ค่อยได้ซื้อของ
So,
บ่อย
as a favor from me,
เพราะงั้น เธอไปกับเขาหน่อยนะ
I'd like to ask you to accompany him.
อืม โอเค ฉันจัดการเอง
Kokomi, you focus on the meeting with Miko.
โคโคมิเธอ ประชุมกับมิโกะได้อย่างสบายใจเลย
Leave the books to us and Goro.
เรื่องซื้อหนังสือเดี๋ยวเรากับโกโร่จัดการให้เอง นะ
Thank you. I made a list of the books I'd like to buy.
อืม ขอบคุณนะ ฉันเขียนรายการหนังสือที่
Please, pass it on to Goro.
ต้องการ ไว้บนกระดาษแล้ว มอบมันให้โกโร่ด้วยนะ โกโร่หนีไปแล้ว ไหนดูใบสั่งซื้อของโคโคมิสิ อ้าว ใบสั่งซื้อไม่มีอะไรเลย มีแค่แบบ <laughs> เขียนไว้ด้วยตัวอักษรที่ชัดเจนและสวยงาม โกโร่ ว่าไง
Goro, are you alright?
โกโร่ โอเคไหมเนี่ย
Huh, huh. It's you.
<laughs> ทำไม ตกใจอะไรเนี่ยพวกเธอสองคนเองเห
I,
รอ
I wasn't expecting you know who to show up.
คิดไม่ถึงเลยว่าผู้หญิงคนนั้นจะปรากฏตัวที่นี่
Oh, it completely caught me by surprise.
ด้วย
I had no idea what to say to her.
ฉัน ไม่รู้เลยว่า จะพูดอะไรดี
Next thing I knew, I'd apparently already taken cover.
พอรู้ตัวอีกทีก็มาหลบอยู่ตรงนี้แล้ว Take a cover แล้ว นะ
I came here to ensure the safety of Her Excellency, but
ฉันอุตส่าห์ตาม มาเพื่อดูแลความปลอดภัยของ
now I'm useless.
ท่านซันโกโนมิยะ
I've become a burden instead.
แต่สุดท้ายแบบโหไร้ประโยชน์มาก แถมยังเป็นภาระอีก
Goro, don't be so hard on yourself.
โกโร่ อย่าโทษตัวเองนะ
Actually, Kokomi asked us to give you a very important task.
ที่จริงโค โคมิอ่ะ บอกเราว่ามีงานสำคัญจะให้นายอ่ะ นำรายชื่อหนังสือของโคโคมิให้โก โร่
Oh, Her Excellency's purchase list.
ฝากเพื่อน มางานหนังสือนี่เอง
Got it.
นี่คือ รายการ ซื้อของ
This is how Her Excellency wants me to make up for my mistakes.
ท่าน ซันโคโนมิยะ เข้าใจ แล้ว
No problem. Just leave it to me.
ท่านผู้นำต้องการให้ฉันชดเชยความผิดพลาดในครั้งนี้ ไม่เป็นไร เป็นหน้าที่ฉันเองนะ
Goro, let us come with you.
โกโร่
We can tour you around the Irodori Festival while we're at it.
พวกเรา ก็จะไปกับนาย เรา สามารถเป็นไกด์พานายเที่ยวทั่วงานอิโรโดริได้นะ
Ah, thank you so much.
โอ้ขอบคุณมาก ไหน ไปถึงไหนแล้วโกโร่ อันนี้มันสมาคมการค้าต่างประเทศ
There is a children's storybook on this list called Night at Mount Yogo.
มาที่ร้าน แรกมี หนังสือเทพนิยาย เล่มหนึ่งชื่อว่า
I think this is the stand where it's being sold.
ค่ำคืน ใน ภูเขาโยโก อยู่ในรายชื่อหนังสือด้วย ฉันว่าแผงนี้น่าจะมีขายนะ
A children's storybook?
หนังสือเทพนิยายเหรอ
Yes, it's for the children of Watatsumi Island.
ท่านซันโกโนมิยะซื้อ
Her Excellency says that this book is simply written and uh, very useful for learning new words.
หนังสือเหล่า นี้ให้เด็กๆ แล้ว ก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้ใช้ศัพท์ที่เข้าใจง่ายเหมาะสำหรับการเรียนรู้นะนะ
Hello, I'll take uh, five copies of Night at Mount Yogo, please.
เออ ฉันขอซื้อค่ำคืนในภูเขาโยโกห้าเล่ม ครับ
Thank you for your patronage.
ฟุกุมาโตะ เอ้ย ฟุกุโมโตะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะ
Wow, <laughs> you're a lucky customer.
ลูกค้า ท่านนี้โชคดีจริง
There's a coupon in one of the books you just bought, which entitles you to a free gift.
เชียว หนังสือที่คุณเพิ่งซื้อไปมีคูปองพิเศษด้วย จะได้รับของขวัญสุดพิเศษหนึ่งชิ้น
Wow, Goro got a free gift!
ว้าว ได้ของขวัญสุดพิเศษด้วย
That's amazing!
มันสุดยอดไป เลย
Here you go. A toy fox.
นี่แหละไงล่ะตุ๊กตาจิ้งจอกสำหรับคุณโปรดรับไปด้วย
It's all yours.
แล้วเป็นจิ้งจอก
What? <clears throat> A toy
<laughs> เดี๋ยวดูโกโลแบบ
fox?
ตุ๊กตาจิ้งจอกเหรอ ฉันไม่ชอบจิ้งจอก อ่ะ
Are you okay?
เอ อคุณลูกค้าเป็นอะไรไหมคะ
The hair on your tail is standing on end.
ทำไมหางถึงตั้งแบบนั้นล่ะ เขาไม่ชอบนะคะ
I'm fine. <laughs> Thanks for the gift.
เออเออ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะ
Could you maybe, uh,
เธอ ช่วยเอ่
look after the toy for me?
อ รับไอ้สิ่งนี้ไว้ได้ไหมล่ะ รับได้จริงๆเหรอโกโล
Yes! Uh, as a thank you gift for
ใช่ ถือว่า เป็น ของขวัญตอบแทนที่เธอมาเป็นเพื่อนฉัน
coming with me to buy the books.
Uh, Seems like Goro still hasn't recovered from seeing Miko.
เอตั้งแต่ ที่เจอมิโกะอ่ะ ก็เหมือนโกโลยังหลอนอยู่เลย
Okay, uh, next up, oh,
<laughs> แล้วดวงเขาก็ หลอนๆนะ
this isn't the focus of this trip, but
ต่อไป มันจะไม่ใช่
let's go buy a light novel.
เรื่องสำคัญของการเดินทาง แต่เราไปซื้อไลท์โนเวล กันก่อนดีกว่า
It says on the list that Her Excellency had an editor called Onodera purchase the latest issue of A Legend of Sword for her in advance.
ในรายชื่อ หนังสือบอกว่า ได้ไหว้วานให้ บรรณาธิการที่ชื่อว่า
Well, we'd better not keep him waiting too long.
โอโนเดระ ซื้อหนังสือตำนานของดาบอีกแล้วเหรอ คือตำนานของดาบเล่มใหม่ ก็อย่าปล่อยให้เขารอ นานดีกว่านะ
Oh, we know him! We'll lead the way!
เรารู้จักเขานี่ เดี๋ยวเราพานายไปเอง ต้องรู้จักแน่นอนอยู่แล้ว โรเบโต อ้าว นี่เราปีน ปีนอีกแล้วนะ คุณโอโนเดระ
Excuse me, are you Mister Onodera?
ขอโทษนะคุณคือ คุณโอโนเดระใช่
I'm here to pick up the new issue of A Legend of Sword for Soul of the Deep.
ไหม พวกเรามารับ หนังสือตำนาน ของดาบเล่มใหม่ของคุณปลาห้วงทะเลลึก นะ
Hello there. Yes, I have the book right here.
หวัดดีหวัดดี หนังสืออยู่ที่นี่แหละ
I heard Soul of the Deep is the V I P of the Irodori Festival,
ได้ยินมาว่าคุณปลาห้วงทะเลลึกเป็น แขกคนสำคัญของเทศกาล
but couldn't make it here in time for the signing event due to the shipping schedule.
แต่เนื่องจากมีปัญหาเวลาเดินเรือทำให้เธอมาไม่ทันงานเซ็นหนังสือ
Uh, also, if you have these books available,
เอ อ นอกจาก หนังสือ พวกนี้แล้ว
uh, please give me one of each.
หากยังพอมีของในสต็อกอีกแล้วก็ฉันขอเพิ่มอย่างละเล่ม
Thank you.
All right, let me see.
นะ ได้เลย ขอฉันดู ก่อน
Oh my goodness, it's your lucky day today, sir.
ว้าวลูกค้าโชคดีจริงๆเลย โชคดี อีกแล้วเหรอ
You are the hundredth reader to buy the Saga of Hamavaran.
คุณเป็นผู้อ่านคนที่ หนึ่งร้อย
That entitles you to receive a special edition version with a review personally written by Lady Yae herself.
ที่ซื้อหนังสือ สงครามฮามาวาราน คืออะไรเนี่ย ดังนั้นคุณจะได้รับฉบับพิเศษพร้อมบทวิจารณ์ที่เขียนโดยลายมือของท่านใหญ่
Whoa, are you serious?
<laughs> กุมหัวแล้วนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
Are you okay? You don't look very well.
คุณเป็นไรไหมเนี่ย ทำไมสีหน้าไม่ดีเลย
I, I'm fine.
ไม่ ผม สบายดี
Thank you for the books.
ขอบคุณสำหรับหนังสือนะ
Her ex... <clears throat> uh,
เออ
Soul of the Deep asked me to buy this book after all.
<laughs> คุณปลาห้วง ทะเลลึก เป็นคนขอ ให้ฉันมาซื้อหนังสือเล่ม
I'm sure she'll be very happy to receive a special version with the
นี้แถม ยังได้รับฉบับเล่ม พิเศษ
chief editor's review. <laughs>
พร้อมบทวิจารณ์ด้วย
uh,
เธอคงจะดีใจไม่น้อยเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
Goro does not look like he's
ร้องไห้หรือ ยัง
This at all.
โกโลดู ไม่โอเคเลยนะ
Paimon doesn't know if he's lucky or unlucky.
ไม่ enjoy เลยอ่ะไม่รู้จะพูดว่าเขาโชคดีหรือโชค ร้าย
Oh, one other thing.
จริง สิ
Because of the amount of your purchase, you're able to enter the Yae Publishing House's lucky draw.
ยอดการซื้อของคุณ ลูกค้าถึงจำนวนที่กำหนด
Please come with me,
ทำให้มีสิทธิ์เข้า ร่วมจับฉลากของสำนักพิมพ์ยาเอะด้วยนะ
right this way.
ไปที่โต๊ะจับรางวัลเถอะ แบบเหมือนซื้อครบ
Booth, please apply here.
เท่านั้นเท่านี้จะได้ได้ของแถมพิเศษอะไรประมาณนั้นสินะ จริงๆไม่ต้องวาร์ปก็ได้ไหม
Sir, please take your lucky draw whenever you are ready.
อ่า เชิญคุณลูกค้าจับ รางวัลได้
Just turn the handle and a prize ball will come out.
เลย เพียงแค่หมุน ด้ามจับ
Maybe today's your lucky day.
เนี่ยเราอยากเล่นจังเลยอ่ะ จากนั้นก็รอสักครู่แล้วลูกบอลนำโชคจะตกลงมา วันนี้อาจจะเป็นวันโชค ดีของคุณก็ได้
Come on, Goro, go for it!
นะ โกโลเสี่ยงดวงดูหน่อยนะ ไม่อยากให้เขาเสี่ยงเลยเดี๋ยว มีอะไรเกี่ยวกับแบบจิ้งจอกจิ้งจอกอีก หรือเปล่าล่ะ
Let me see. <gasps> Oh, wow.
ว้าว บอลนำ
Incredible!
โชคสีทอง
You got the golden ball! That's the grand prize!
<laughs> คุณลูกค้าจับได้รางวัลพิเศษพิเศษอีกแล้วเหรอ
Goro, you're a lucky dog today!
โกโลฉัน รู้สึกว่าวันนี้นาย
So what is the grand prize anyway?
โชคดีมากเลยนะ ว่าแต่รางวัลพิเศษจะ เป็นอะไรเหรอ
The grand prize is a full collection of each light novel published by Yae Publishing House.
รางวัลพิเศษ คือไลท์โนเว ลครบเซตที่ตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ยา เอะ
Not only is the prize awarded personally by Lady Yae,
นอกจากท่าน ยาเอะจะมามอบรางวัลให้ด้วยตัว
but you will also have the chance to shake hands and take a photo with her to commemorate the occasion.
เองแล้ว คุณยังมี โอกาสได้จับมือและถ่ายรูปกับท่านยาเอะเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย
What? Not only do I have to meet her, but
อะไรนะ คือไม่ใช่แค่ต้อง
I have to shake her hand and
เจอผู้หญิงคนนั้น แต่ต้องจับ
take a photo with her too?
มือถ่ายรูปด้วยเหรอ โกโลลุกไว้
What? This guy won the Yae Publishing House's grand prize?
อะไรนะ เด็กคน นี้ได้รับรางวัลใหญ่ของสำนักพิมพ์งั้นเหรอ
Wow, that's so lucky!
โชคดีเกินไปแล้ว
An entire set of all their light novels.
ไลท์โนเวล ครบเซตนี่มันคุ้มค่าที่สุดเลย
That's worth a lot of money.
ไอ้พวกเอ่อหนอน
Ah,
หนังสือทั้งหลาย
uh, um, uh, excuse me, ma'am. Could we
ขอโทษนะ
discuss this?
คุณบรรณาธิการแบบว่าอ
I don't
ยากปรึกษานิดนึง
actually want the light novels.
แต่จริงๆฉันไม่อยากได้ไลท์โนเวลหรอก
Huh? You mean you want to give up the prize?
เอ๊ะ คุณลูกค้าหมายความว่าจะสละสิทธิ์รางวัลงั้นเหรอ
Goro, don't give up your prize.
โกโลอย่านะ
If you don't want to see Miko, that's fine.
ถ้าไม่อยากเจอมิโกะแล้ว ก็เราหาทางออกได้นะ
We'll figure something out.
No, uh, that's not what I meant.
ไม่ ไม่ พวกเธอเข้าใจผิดแล้ว
I'm not giving up the prize, and, uh,
ฉันไม่ได้จะสละรางวัล
I can cope with the
คือเรื่องรับรางวัลและการถ่าย
ceremony and the, <clears throat> the picture taking.
ภาพน่ะ ฉันยอมรับได้อยู่แล้ว ดูฝืนๆนะโกโล
But I have a request.
แต่ฉันมี เรื่องอยากจะขอ
I would like to ask Yae Publishing House to change the prize from light novels to books on
คือฉัน อยากขอให้ สำนักพิมพ์ มาเปลี่ยนรางวัลจากไลท์โนเว ลเป็นหนังสือ
agricultural science of equivalent value.
วิทยาศาสตร์และการเกษตรที่มีมูลค่าเท่ากันแทน
Agricultural science?
หนังสือวิทยาศาสตร์และการเกษตรงั้นเหรอ
Yes, the land in Watatsumi Island is quite barren and always yields a poor grain harvest.
ใช่ แล้ว คือ บนเกาะวาตาซึมิอ่ะค่อนข้างแห้ง แล้งและผลผลิตก็ไม่ค่อยดี
We've been looking for new ways to improve the residents' lives.
เราจึงต้องมองหาวิธีใหม่ๆเพื่อช่วยให้ประชาชนมีชีวิตดีขึ้น
One of her ex, uh, Soul of the Deep's core objectives for the Irodori Festival
จุดประสงค์ของคุณ ปลาแห่งห้วง ทะเลลึก
was to purchase some works on crop cultivation and aquaculture.
ตั้งใจมาเข้าร่วมงานเทศกาลในครั้งนี้ก็เพื่อเลือกหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์น้ำ
If I can get these books as my prize instead, we can save a lot of money, and Soul of the Deep can buy some other useful resources too.
หาก สามารถแลกเปลี่ยน หนังสือพวกนี้ เป็นรางวัล แทนเราจะได้ประหยัด เงินได้มาก แถมคุณปลาห้วงทะเลลึกก็สามารถไปเลือกหนังสือที่มีประโยชน์อย่างอื่นได้อีก
I see. I understand your request, but I don't have the authority to grant it.
อ๋อเข้าใจแล้ว แต่เรื่องนี้ฉันไม่มี อำนาจตัดสิน
Lady Yae will have to have the final say.
ใจคงต้องปรึกษาท่านยาเอะก่อนถึงจะได้คำตอบล่ะนะ โอ เค
I will contact Lady Yae now. Please wait for a reply at the Five Kasen Plaza.
ฉันจะไปติดต่อ ท่านยาเอะเดี๋ยวนี้เลย ลูกค้าอยู่รอ คำตอบเรา
Depending on the situation, Lady Yae might need to negotiate this matter with you further in person.
ที่ จัตุรัสแห่งคา เซนทั้งห้า ดูจากสถานการณ์แล้วท่านยาเอะอาจจะมาพูดคุยเรื่องนี้เป็นการส่วนตัวด้วยนะ
Okay, understood.
โอเค เข้าใจแล้ว
Please be mindful of your personal safety at all times.
จะดีเหรอ เราจะได้ไปฆ่าเวลาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย มา มาแล้ว แล้วรอเวลา เราต้องรอถึงตรงไหนเนี่ย เขาคงฆ่าเวลาให้เราเองใช่ไหม
That was pretty brave of you. You clearly don't like having to deal with Miko, but you still agreed to the ceremony and even made your own demands.
โกโร่เมื่อ กี้กล้า หาญมาก ทั้งที่ไม่กล้า เผชิญหน้ากับมิโกะ แท้ๆ แต่นายกลับตอบตกลงที่จะรับรางวัลแถมยังบอกความ ต้องการของตัวเองอีก
You think so? I guess I got a burst of courage when I thought about Her Excellency's orders and the people of Watatsumi Island.
จริงเหรอ ฉันแค่ นึกถึงคำพูดของท่านซันโกโนมิ ยะนะนะ แล้วก็คิดถึงคนบนเกาะด้วย ฉันมีความกล้าขึ้นมา ทันทีเลยล่ะ
I am the general of Watatsumi Island's armed forces.
ฉันเป็นถึงนายพล
How can I let something like this defeat me?
ก็คือพลเอกของเกาะวาตาซึมิจะมาแพ้กับเรื่องแบบนี้ได้ยังไง
I'm ready now. I feel like I'm back on the battlefield.
ตอน นี้ ฉันรู้สึก ว่า
Even if Yae Miko does come to negotiate with me,
ต่อให้ยา เอะมิโกะจะมา เจรจาด้วยตัว
I won't let myself be pressured by her.
เอง ฉันก็ไม่หวั่นไหวกับแรงกดดันของเธออีกแล้ว ไหวไหม โก โร่
You still look pretty nervous though, Goro.
แต่นายยังดูประหม่าอยู่เลยนะ
Well,
ดูกังวลน่ะ
probably because I just realized she might make a cunning counter request just to
คง เป็นเพราะฉัน นึกได้ว่าเธอ คงจะหาเรื่องมาหยอก ล้อกับคำขอของฉันละมั้ง
toy with me.
ก็คงอย่าง นั้นน่ะ
Sorry for keeping you all waiting.
ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ
How did it go? What did
ตกลงว่า ไง
Guuji Yae say?
กุจิยาเอะพูดว่าไงหรอ
Lady Yae has agreed to your request to swap the light novels for books on agricultural science.
ท่านยาเอะ บอกว่าโอเคกับคำขอของคุณลูกค้านะ และยินดีเปลี่ยนมันเป็นหนังสือวิทยาศาสตร์และการเกษตรแทน โอ้นั่นดีไปเลย
Additionally, Lady Yae says that she will include a few extra works, considering your intended use for those books.
และท่านยา เอะยังบอกอี กว่าเมื่อ พิจารณาถึงวัตถุประสงค์ใน การใช้หนังสือแล้ว เธอจะมอบของขวัญพิเศษให้คุณลูกค้า ด้วย
You may accompany me to Yae Publishing House's warehouse to select your preferred books.
อะไรอีกเนี่ย คุณลูกค้า สามารถตามฉัน ไปที่โกดังของสำนัก พิมพ์เพื่อเลือก
I believe your return ship leaves tomorrow night.
หนังสือได้เลย เรือที่ คุณลูกค้าจะ
We will package the selected books and take them directly onto the ship for you.
โดยสาร ออกจะเรือจะออกเดิน ทางในวันพรุ่งนี้ หนังสือที่เลือกจะถูกบรรจุและนำขึ้นเรือของลูกค้าโดยตรง
You'll package the books?
เออ
Then what about the ceremony?
บรรจุเห รอ บรรจุคือแบบแพ็คกันนะ ถูกแพ็ครวม เป็นสำหรับขนส่งและพิธีรับ รางวัลล่ะ
Lady Yae said selecting the books may take up a lot of your time and energy.
ท่านยาเอะบอกว่า การเลือก หนังสืออาจต้องใช้
To ensure you have fond memories of the Irodori Festival, she decided to cancel the ceremony.
เวลาและพลังงานมาก เพื่อให้คุณมีความทรงจำที่ดีในเทศกาล พิธีมอบรางวัลเลยยกเลิกน่ะ
Although, she did leave you a letter.
และเธอยัง ได้ทิ้งจดหมายไว้ให้คุณด้วย
You can read it on your own time.
ค่อยเปิดอ่านตอนที่มีเวลาก็ได้นะ
I didn't think Yae Miko would cancel the ceremony.
คิดไม่ถึงเลยว่ายาเอะมิโอโกะ
Huh.
จะยกเลิก
I was
พิธีมอบรางวัล
so convinced that she would try and make a fool out of me.
แต่ยาเอะมิโอะแล้วนะ
Now it seems like
ก่อนหน้านี้ฉันคิดอยู่
I was overly suspicious of her.
เสมอว่าตัวเองจะต้องถูกเธอแกล้งแน่ อ่านจดหมายก่อนดีไหม
Anyway, I'll go with the editor to pick the books now.
<laughs> ยังไงก็ตาม ฉันจะไปเลือกหนังสือกับคุณบรรณาธิการ
I won't trouble you guys anymore.
ก่อนนะไม่รบกวนพวกเธอแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเราสองคนไปส่งนายที่ท่าเรือนะเจอกันพรุ่งนี้
Great! See you tomorrow night!
เสร็จแล้วเราก็ต้องรอเวลาใช่ไหม นั่นไง
Kokomi and Goro will be boarding their boat home soon.
เดี๋ยวอีก สักพักโคโคมิกับโกโร่ก็จะ นั่งเรือออกไป
Let's go down to the harbor and see them off.
แล้วเราไปบอกลาพวกเขาที่ท่าเรือกันนะ นี่ไง เมื่อกี้มัวแต่หมุนพลาดอยู่นั่นแหละ เอ้า อยู่ตรงนี้ วิ่งไปไหนล่ะ
Traveler, Paimon,
นักเดิน ทางไป
thank you for coming to see us off.
ม่อนขอบคุณนะที่มาส่งพวกเรา การเดินทางในลิโตเป็นไงบ้าง
Very worthwhile. The book review session was a big success,
คุ้ม ค่ามาก งานชื่นชมนวนิยายประสบความสำเร็จ
and I feel very positive about the forthcoming talks.
และยังทำให้ฉันมีความหวังสำหรับการพูดคุยเกี่ยวกับเอออย่างเป็นทางการในอนาคตอีกด้วย
Goro also made a great contribution.
และโกโรเองก็มีส่วนช่วยอย่างมาก
He procured a whole batch of useful books for Watatsumi Island.
สามารถจัดหา หนังสือที่เป็นประโยชน์สำหรับเกาะมาให้มาด้วยนะด้วยนะ
I may have won the prize, but
โอเคคือถึงแม้ว่าฉัน จะจับได้รางวัล
ultimately, it was Yae Miko who gave us all these books for free.
ใหญ่แต่ท้ายสุดยาเอะมิโกะก็เป็นผู้ มอบหนังสือ
If I have the chance in the future,
ทั้งหมดนี้ให้ เรา
I must thank her properly.
ถ้ามีโอกาสในอนาคต ฉันคงต้องตอบแทนเธอเป็นอย่างดีแล้วนะ
Speaking of, didn't Yae Miko send you a letter yesterday?
จริง สิ รู้สึกว่าเมื่อวาน ท่านยาเอะจะส่งจดหมายมาให้เธอด้วยนะ
What did it say?
เธอเขียนว่าไงบ้าง หรอ
Oh, I, I almost forgot.
เออเกือบลืมไปเลยเดี๋ยวขออ่านก่อนนะ
I'll read it now.
เป็นไง
Dear Goro, I suppose you must have been extremely nervous when you heard about the prospect of the award ceremony and the photo.
ถึง โกโร่ฉันเดา ว่านายคงรู้สึกไม่สบายใจแน่ๆ ที่ได้ยินว่าจะมีการมอบรางวัลและถ่ายรูป
It came as a surprise indeed to learn that not only did you accept those conditions,
ฉัน ไม่คิดเลยนะ ว่านอกจาก นายจะยอมรับเงื่อนไขเหล่านั้นแล้ว
you also made your own demands.
นายยังเอ่ยปากเสนอ
Your courage has won my respect.
ข้อเรียก ร้องกับฉันด้วย ฉันเคารพในความกล้าหาญของนายมาก
Those books are a token of my goodwill to Watatsumi Island,
หนังสือ เหล่านั้นเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ฉันมอบให้
and also my gift to you.
เกาะวาตาซึมิ
I do hope you like them.
และเป็น ของขวัญสำหรับนาย หวังว่านายจะชอบนะ
Ah, yes, I'm sure that by this point you must be feeling ever so grateful for my kindness
จริงสิ นายอ่านถึงตรงนี้แล้วก็ คง อยากจะขอบคุณ
and are looking for a way to repay me, yes?
ในเจตนาที่ดีของฉัน
Well,
และอยากหาโอกาสเพื่อตอบแทนฉันละสิ
here's your chance.
ได้เลยนะ เนี่ยคือโอกาสของนายแล้ว
Yae Publishing House will host an event next month,
ใน เดือนหน้า ทางสำนัก พิมพ์ยาเอะจะจัดกิจกรรม
and we are looking for someone to dress up as a character from a light novel and interact with the fans.
และเรากำลังมองหาใคร สักคนที่จะ แต่งตัวเป็นตัวละครจากไลท์โนเวลเพื่อตอบโต้ตอบกับแฟนๆโกโร่นอกจาก
Goro, you are not only patient, but also very beautiful.
จะมีความอดทนแล้ว อย่างงดงาม
Why don't you come and help us?
มากอีกด้วย
I'll prepare a tailor-made outfit
ทำไมไม่มาช่วยพวกเราล่ะ ฉันจะได้เตรียมชุดที่เหมาะสมกับนายไว้ให้เป็นพิเศษเลย
just for you.
just for you เลยนะ
Oh, and by the way,
อ๋อ บอกไว้ก่อนนะ
it'll be a woman's outfit.
มันเป็นชุดของผู้หญิงล่ะ
I knew it! I knew she was up to something!
<laughs> โอ้ยโกโลน่าสงสาร เรียกได้ว่าจบไปแบบสนุกสนุกฮาฮาโกโลโดนแกล้ง น่ารักจัง แต่อย่าแกล้งโกโลบ่อยนะ
Irodori Festival.
ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราคงไปต่อกับ เอ่อ สำรวจแคสซึมต่อ เราทิ้งไว้ที่ part เจ็ดนานมากแล้ว จริงๆคืออัดไว้แล้วแหละ แต่ว่ากิจกรรมนี้มันเข้ามาก่อนก็เลย ก็เลย อ่า มาทำกิจกรรมนี้ก่อน เพราะกลัวไม่ทัน <laughs> มัน quest มันเยอะมาก ใครที่ยังไม่รีบทำก็เริ่มเริ่มทำนะคะ ค่อยๆทำไป จะได้ไม่ไปอัดวันสุดท้ายมันไม่ทันจริง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
At the magnificent Irodori Festival event venue.